สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ พี่น้องจ๋า ขออนุญาตตั้งกล้องอันทางแนวตั้งนะคะ เพราะว่ามันตั้งง่ายเนาะพี่น้องจ๋า มันสิตั้งง่ายกว่าอันทางแนวนอนเนาะ ขาตั้งกล้องกับพี่ยังบ่ได้ซื้อใหม่นะคะ และมาทักทายทุกคนค่ะ ทักทายวันหยุดวันเสาร์นะคะ เป็นหวัดยังบ่เซา คันจมูกยิกๆอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า ซักกะแล้วเวียก ซักกะแล้วเวียก ซักกะอันเฮ็ดเวียกแล้วตั้งแต่ตื่นแต่เช้าแล้วนะคะ อิหยังมาลงแล้วเนาะบัดนี้ ตั้งไว้บ่ได้ ตั้งแต่ตื่นแต่เช้าแล้วกะ ซักกะแล้วเวียกอัน อันนั้น ตื่นมากะล้างรถ ล้างรถกะล้างถ้วย เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานหลายอันหลายอย่าง ซักกะแล้ว ซักกะได้อาบน้ำ ตอนนี้กะกำลังสิเที่ยงแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า กะกินข้าวอิ่มเรียบร้อย อาบน้ำแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ พี่เต็มมีอันนี้ <coughs> ไผกินกอยอันกะทิกอยใส่อัน เขาเอิ้นหยังอันขี้บักพร้าว ขูดบักพร้าว หาวบักพร้าวอันนั้นเป็นฝอยๆเนาะ แล้วก็มาใส่ แล้วก็ใส่น้ำตาลหั้นนะ เฮ็ดแบบนี้เด้อนี่พี่น้อง อันนี้คือกอยเด้อนี่ กอยอีแม่เพิ่นเฮ็ดเอง ว้าย มันเป็นจานมาโลด คนยากจังเลยนะจ๊ะ อืม อันนี้คือกลอยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า อันนี้คือกอย นี่ กินแบบพี่เต็มนะคะ รับรองว่าอร่อยนะคะ พี่น้องจ๋า ใครกินกอยอันใส่อันขี้บักพร้าวใส่น้ำตาลแล้วมัน มันแยะๆ มันอันหยะๆในปาก มันฮัดๆแยะๆหยะๆในปากเนาะ เฮ็ดจั่งซี้พี่น้องจ๋านี่ เอาน้ำแดงอันใส่ น้ำแดงอันเฮลบอยนั่นนะ แล้วก็นมข้น นมสด นมอัน นมจืด นมอันนะ คาร์เนชั่น อืม อืม พี่น้องจ๋า ลองเฮ็ดเบิ่ง เนี่ย แต่ว่ากอย กอยแม่นุ่มแล้ว อันนี้คือเพิ่นเฮ็ดแต่รอบก่อน มาอีกแล้วตัวช่วย ตัวช่วยมาอีกแล้ว เนี่ย เนี่ย <laughs> เนี่ย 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 เฮ็ดหยังอะ กินน้ำอะบัดนี้ อืมนอนยากเลย ให้เรากินของหวานเป็นบ่ได้เด้อันเนี้ย ก็อยากกินน้ำพี่น้อง อันนี้เนี่ยเนี่ย อืม กินละ เขากินน้ำอยากกินน้ำ กินได้บ่ล่ะบ่ หือ กินดีๆแม่แหละกัดกินเลย เออ อืมกัดกินอย่างสั้นเลย แท้เด้พี่น้องเอ้ย แมว แมวตัวเดียวคำยาก แมวบ่ได้ตั้งใจเอามาเลี้ยงซ้ำ เพิ่นมาอยู่เอง ขนมหวานของหวานเพิ่นสิมัก เพิ่นมักกินของหวาน เผือกมันจั่งซี้ มันขอกินโลดพี่น้อง ขอกินบางอย่าง ยื้อใส่โลด บ่ได้กินดีเฮา ต้องให้เพิ่นได้กินนำแม่นหยังก็ได้ เอาอีกบ่ เอาเนี่ย กินหยังก็มากินนำแมวก็ได้ อันน่ะ ข้าวโพด อย่าปะไว้อย่าหันหลังใส่กะยา เพิ่นอยากกิน แซ่บบ่ อืม ไปแล้ว อิ่มแล้ว ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋าแซ่บเลย อันนี้เป็นกลอยที่หมัก โดนมันเลยนุ่ม อันนี้คือ แม่เราเฮ็ดตั้งแต่อัน ห่อข้าวรอบก่อน กลอย เฮ็ดเองนะกลอยก่อน แม่เราเฮ็ดเอง โตมากินนำ โพด ดื้อเสียแล้วแบบนี้ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า อืม หมากยางแตกใส่หลังคา กินหยังก็กินนำมันนี่ แมว คนละ คนละ อืม อืม เหยียบโทรศัพท์แม่ตกซะนี่ อืม ดื้อคือหยัง ข้าวเพิ่นก็มักกินข้าวสวยพี่น้องเอ้ย กินข้าวสวยกินข้าวเช้าข้าวหุง กับปลากับปิ้งปลา ปลาทูคันบ่มีก็ซื้อปลาทูมาไว้ แม่ก็ปิ้งปลา น้ำจืด เพิ่นสิมัก เพิ่นสิมักกินกว่าปลาทู ถ้าปลาน้ำจืด เพิ่นสิกินหลายกว่า กินแต่ละเทื่อเนี่ย บ่กินน้อยๆเด้ คิดว่าสวดจานก็เบิดพี่น้องจ้ะ เพิ่นกินข้าวหั้นนะแมว เนาะ <coughs> เนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋าหมดแล้วนะคะ ใครที่อ่า เคยกินกอยแล้วมันมันไม่อร่อยนะคะ มันหัดขี้มะพร้าวมันแยะขี้มะพร้าวเนาะ ลองเฮ็ดคือ P'TEM รับรองนะคะ อร่อยแน่นอนนะคะแซ่บแน่นอนนะคะ เห็นแล้วอีแม่ว่าเออแซ่บๆแม่ว่าคือกินขนมนี่เนาะแม่ว่าเด้อ P'TEM เฮ็ดเมื่อคืนนี้เนาะคือกินขนมนี่เนาะว่าที่แรกเนาะก็สิเฮ็ดน่ะนะ มันบ่มีกะทิบักพร้าวปกติแล้วอัน P'TEM สิเอากะทิใส่หั้นนะกะทิกล่องหรือกะทิหยังที่มันเป็นน้ำกะทิเนาะ P'TEM ก็สิบ่มักใส่ขี้บักพร้าว มันเวลาเราหยำเราเคี้ยวแล้วมันมันมันแหยะๆในปากหั้นนะ เนาะแต่มันบ่มีบัดนี้ พอดีว่ามีน้ำแดงมีนมมีอันนี้อยู่ในตู้เย็นเอามาไว้อันชงกินยามมันเฮ็ดเวียกเมื่อยอยู่แล้วหั้นนะคะ P'TEM ก็เลยมาใส่กอยแซ่บเสยพี่น้องจ๋าหั้นแหละสำหรับคลิปนี้นะคะ P'TEM ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะแล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะเนี่ยเบิ่งว่าอิหยังหยังมาซะ <laughs> มันเป็นแบบๆในตาหั้นนะพี่น้องจ๋าแล้วเราจะมาเจอกันคลิปต่อไปมื้อต่อไปเทื่อต่อไปนะคะ คอยติดตามว่าอัน P'TEM สิไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ P'TEM ก็ยังบ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังก่อนนะคะก็มี หลายทางไปอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบาย